ทำไมทำงานอย่างนี้ผิวพรรณดีจังเลยล่ะครับ
อยู่ทุกวันเลยฮะ
กลับกลายเป็นดีนะฮะผิวดีจังเลยฮะ โอ้กี่ปีมาแล้วครับที่ทำเนี่ยฮะ30 กว่าปีเหรอฮะ แล้วโทษทีครับป่วยไข้บ้างไหมฮะ
ก็ทำทุกวันไง
อ๋อเหมือนเราออกกำลังกายเหรอฮะได้ขับเหงื่อด้วยใช่ไหมฮะ ไม่อ้วนด้วย อ๋อ กลับกลายเป็นดีนะครับ ไม่แล้วดูหน้าตาผิวดีจังเลยฮะ เออ อย่างนี้ไม่ต้องออกกำลังกายหรือไงฮะไม่ต้องออกกำลังกายอีกแล้วใช่ไหม
ออกทั้งวัน
เออไม่ต้องแล้วนะ
<laughs> ออกทั้งวันแล้ว
โอ้โห
ซาวน่าด้วย
เนี่ยผิวดีฮะร่างกายดีฮะ
ซาวน่าด้วย ยิ่งกว่าซาวน่าอีก
โอ้โห
ห้องน้ำมีนะครับ ห้องน้ำด้านในนะครับ จะก็ได้หรือว่าจะขอนำบัตรไปนะครับ
มีการพลาดบ้างไหมฮะพลาดบ้างไหมตีแบบนี้ฮะ
ไม่พลาดแล้วตีแบบ
แล้วคู่นี้คู่กันมานานยังครับ เปลี่ยน
นี่ดู
เหรอฮะเดี๋ยวผมลองดูไหม
ลองดูจับด้วย
คงไม่หนักเท่าไหร่มั้งผมว่า
ลองยกดู
ใครถือให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ ถือนิดหนึ่งครับมันวิดีโอ
ครับ